เรามากันถึงเรื่องของเซนมาลีกดีกว่า ถ้าผมบอกว่าเขาจะกลับมาอยู่ใน
ค่ะ
One Direction อีกครั้งหนึ่งเนี่ย
อ๋อ
คุณจะเชื่อหรือเปล่าครับ เอาละนะครับเหล่า Directioners นะครับต่างก็ตื่นเต้นดีใจกันยกใหญ่นะครับหลังจากที่มีข่าวลือแพร่สะพัดออกมานะครับบอกว่าเซนมาลีกนะฮะอาจจะกลับมาร่วมวง One Direction อีกครั้งหนึ่งเนื่องจากอยู่ๆมันเป็นอย่างนี้คุณ
ค่ะ
เว็บไซต์เป็นทางการของ One Direction เนี่ยนะครับเขานำเอาประวัติส่วนตัวของเซนมาลีกเนี่ยกลับมาใส่ใน section ของ Information ประวัติสมาชิกวงอีกครั้งหนึ่งทั้งที่เคยโดนลบออกไปเมื่อช่วงตั้งแต่ลาออกไปเนี่ยนะฮะ แต่แหล่งข่าววงในนะครับก็บอกนะฮะเปิดเผยกับสื่อบันเทิงหลายสำนักในอังกฤษและอเมริกาบอกความเป็นไปได้เนี่ย
อืม
เขาบอกแทบเป็นไปไม่ได้เลย
เป็นไงคะ ฮะ
นะครับเพราะว่าเซนมาลีเองเนี่ยเป็นคนตัดสินใจแน่วแน่ว่าจะหันหลังให้กับชื่อเสียงความสำเร็จนะครับที่ มันมีเยอะมากรวมถึงข่าวต่างๆเขาไม่สามารถที่จะรับมือได้
อือหือ
นะครับผมแต่อย่างไรก็ตามตอนนี้เซนมาลิเองนะครับก็มีปัญหาในการทำงานเพลงของตัวเองเนื่องจากเขาไม่พอใจนะครับในการทำเพลงในห้องอัดแล้วก็มีอาการเครียดไม่น้อยเลยทีเดียวเพื่อนๆและครอบครัวเป็นห่วงเขามากนะครับเพื่อนๆของเซนมาลิเองนะครับหลายคนเชื่อว่าป๊อปสตาร์หนุ่มวัย teen คนนี้ตอนนี้เป็นโรคเครียด
อืม
แล้วมีความวิตกกังวลมากนะฮะตอนนี้ไทยเตะเข้าไปแล้วนะครับได้ยินเสียงนะครับอ่ะนะครับมาดูกันดีกว่าว่าเขาจะประสบความสำเร็จนะครับในฐานะศิลปินเดี่ยวหรือเปล่านะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยสุขภาพของเขาเริ่มย่ำแย่แล้วอย่างที่เป็นข่าวนะครับและจะกลับมาอยู่ One Direction ตามที่เป็นกระแสหรือเปล่าต้องติดตามครับ คือไทยยิงเข้าใช่ไหมฮะเมื่อกี้
คือเราอยู่ในสตูเราไม่ได้ดูนะคะแต่ว่าได้ยินเสียงรอบข้างเนี่ยเฮ้ เข้าแล้วใช่ไหมคะ1-0
Yes พม่าเข้าหรือไทยครับ
ไทยสิ
ไทยเข้าโอเค
ไทยสิคะ
ฮะ
อ่ะก็เป็นเรื่องที่ต้องรอดูนะคะว่าแฟนคลับจะได้ยินดีกันหรือเปล่าสำหรับการกลับมาของเซนมาลิกไม่รู้ว่าจริงหรือไม่จริงแต่เดาว่าไม่น่าจริงนะ
ครับ ก็ตามนั้นเดี๋ยวรอดูแล้วกันมาอาจจะเป็นการสร้างกระแส
เออ
อีกครั้งหนึ่งก็ได้ใครจะไปรู้
เนอะอ่ะช่วงหน้าค่ะ ไฮโซ Happenings ค่ะ